Así que dale pum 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 pum, le vuelvo a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Pero tu col, vete dame el go. Si tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ZX25R นะครับ สภาพหลังจากออกทริปเขาค้อภูทับเบิกนะครับ ในระยะทาง 1,340 กิโลเมตรนะครับ ที่เดินทางจากบ้านแล้วก็จนกลับมานะครับ สภาพไปนี่คือเอี่ยมมากนะครับ สภาพไปนี่คือล้างแบบทุกจุดนะครับ แบบเอี่ยมอ่องอรไทยเลยนะครับ แล้วก็นี่คือสภาพกลับมานะครับ จากเขาค้อภูทับเบิกนะครับ ดูกันใกล้ๆจะๆนะครับ ด้านหน้าก็จะเปื้อนหน่อยนะ เพราะว่าจะมีพวกโคลนพวกแมงอะไรต่างๆนะฮะ ติดไฟตา ติดหน้ากากติดชิวอย่างนี้นะครับ คือสภาพเละมากนะครับ แล้วก็กลับมาถึงตอนเย็นๆด้วยนะครับ ก็เลยมีคราบแมงคราบยุงอะไรนี่ติดเยอะหน่อย กลับมาก็มืดนะครับ ถึงก็มืดเลย ออกทริป 3 วัน 2 คืนนะครับ ไปตั้งแต่วันเสาร์ที่ 23 นะครับ แล้วก็กลับมาวันจันทร์ที่ 25 ตุลาคมนะครับ นี่คือสภาพนะครับ เพื่อนๆดูท่อนะครับ ฝั่งนี้ไม่ค่อยโดนอะไรนะครับ แต่ข้างในนี่ครับ เศษดินเต็มเลยนะครับ ไม่มีฝนตกนะครับทริปนี้ไม่ได้เจอฝนเลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกคราบน้ำอะไรต่างๆ ที่อยู่บนถนนหนทางนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ นี่สภาพใต้บังโคลนนะครับ <laughs> ดูดำแบบสาเหตุที่มันดำขนาดนี้ก็คือเข้าร้านตั้งโซ่นะครับ บนเขาค้อนะครับพอดีโซ่หย่อนแล้วก็เข้าร้านตึงโซ่นะครับ ทางร้านก็เลยหยอดน้ำมันให้นะครับ เพราะว่าโซ่มันแห้ง ผมก็เลยบอกว่าให้แกหยอดน้ำมันให้นี่แหละ ให้ช่างหยอดให้นะครับ พอหยอดออกมาก็เป็นสภาพนี้นะฮะ ดูล้อ โอ้โห นี่ครับ จากสีทองกลายเป็นสีดำนะครับ ล้อฝั่งนี้ก็โดนไปด้วยนะครับ ดูไฟท้ายนะครับ นี่เป็นไฟท้าย JPA นะครับ ไฟเลี้ยวในตัววิ่งสวยงามนะครับ เปิดกุญแจ เหลือเท่านี้นะครับ ไฟท้าย ตรงกลางมองเห็นไหมเนี่ย ลองเบรกดูกัน โอ้โห มันแยกกันนะครับ กลางกับข้างนะครับดูเวลาละลายเป็นสีเดียวกัน เพราะว่ากระจกมันฝ้านะครับ ดู นี่ ไฟท้าย นี่นะครับทริป A นะครับผมตั้งไว้นะครับ ก่อนจะออกจากบ้านอยู่ที่ รู้สึกว่าจะไปตั้งที่ปั๊มน้ำมันพนัสนะครับไม่ได้ตั้งที่บ้าน ตั้งที่ปั๊มน้ำมันพนัส จากนี้ไปก็20โลนะครับพนัส จริงๆก็ขับจริงๆก็คือ 1,360 โลนะครับ แต่จริงๆไปตั้งทริป A ที่นู่นนะครับก็ไม่เป็นไรก็ถือตามนี้นะครับ 1,344 กิโลเมตรนะครับทริปชลบุรีภูทับเบิกและเขาค้อนะครับ มาดูไฟหน้าว่า แมงติดเต็ม โอ้โห สภาพยับ ดูกาดหม้อน้ำด้านในนะครับ โอ้โห นี่ทริปนี้ยังไม่ได้โดนฝนนะครับนี่ถ้าโดนฝนนี่ หนักกว่านี้นะครับก็มีแต่ก็มีจอดตากหมอกนะครับจอดตากหมอกในตอนกลางคืน คืนวันที่23จอดตากหมอกจนเปียกเลยแหละ ดูรอบๆนะครับเป็นการรีวิว สภาพหลังจากออกทริปนะครับเขาค้อภูทับเบิก 1,344 กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับไม่เละเท่าไหร่นะฮะ ไม่เปื้อนไม่นั่นเท่าไหร่ ท้ายนี่ก็เปื้อนเพราะว่าน้ำมันหยอดโซ่นะครับ ล้างง่ายนะครับวันนี้ก่อนจะล้างนะครับก็เลยมารีวิวให้ชมนะครับท่านผู้ชม ก่อนจะล้างก็เลยถือโอกาสเก็บภาพไว้สักหน่อยนะครับในความทรงจำ เป็นทริปที่ไกลที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยขับมาแล้วนะครับ 1,344 กิโลเมตร ตัว ภูทับเบิกนะครับเขาค้อก็ห่างจากชลบุรีประมาณ400กว่าโลนะครับท่านผู้ชม400กว่าโลนะครับ ไปกลับจริงๆก็อยู่ที่ประมาณ900โลนะครับส่วนอีก เกินไป400กว่าโลก็คือขับเที่ยวขับเล่นนะครับบนเขาค้อบนภูทับเบิกนะครับ ดูน้ำมันเครื่องนะครับ โอ้โห บอกเลยนะครับน้ำมันเครื่องแห้งนะครับ ไปกับรอบนี้สงสัยพังแล้วมั้งเนี่ย ปกติ หรือว่ามันเอียงพื้นมันเอียงนะครับ พื้นเอียงพื้นเอียง พื้น ถนนเอียงมาฝั่งนี้นะครับ แต่ก็ไม่น่าจะลดขนาดนี้หรอก น่าจะน้ำมันเครื่องแห้งอยู่นะครับ ดำปิดเลยรถคันนี้นะครับ service เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ย ตามรอบปกติคือ 1,000 โลแล้วก็ 6,000 โลเข้าศูนย์นะครับแล้วผมก็มา service เองนะครับทุก 3,000 โลก็คือ ตอน 4,000 โลเนี่ย ตอน 3,000 4,000 โลผมเปลี่ยนเองอีกนะครับเปลี่ยนได้อยู่ประมาณ วิ่งได้ 3,000 โลมั้งผมก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเองนะครับ ถ่ายออก นะครับแล้วก็ 6,000 โลก็ไปเปลี่ยนที่ศูนย์ตามรอบนะครับแล้วก็มาที่ 9,000 โลนะครับ 9,000 โลผมก็เปลี่ยนเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เปลี่ยนเองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รอรอบ 12,000 นะครับก็จะประมาณทุก 3,000 โลนะครับผมเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับน้ำมันเครื่องเพราะว่ามันใช้รอบสูง ก็เปลี่ยนบ่อยหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ใช้น้ำมันเกรด racing ที่แบบว่า ลิตรละ600-700นะครับผมก็ใช้ ของเชลของวาโวลีนนี่แหละครับ200-300ต่อลิตรนะครับ ใช้แบบราคาไม่ได้แพงมากก็อาศัยเปลี่ยนบ่อยๆนะครับ โอ้ยาง หมดแล้วมั้งนี่ <laughs> นี่ครับยางถึงสะพานยางแล้ว เสมอแล้วนะครับถึง จุดที่เราต้องเปลี่ยนยางแล้วล่ะ ก็ ผู้สนับสนุนใจดีก็สามารถสปอนเซอร์ได้นะครับ <laughs> ช่อง Bigbike Story <laughs> คือรีวิวจริงขับจริงใช้งานจริงนะครับ <laughs> ตัวนี้เป็นยาง Dunlop Sport Max Alpha 4ตัวนี้มือสองนะครับซื้อมือสองมาก็เลยหมดไปหน่อย จริงๆใช้ได้เป็นหมื่นโลเลยครับ อะไรอีกเนาะ โอ้ล้อหน้าไม่มีโคลนเลยนะครับ ไม่มีโคลนติดเลย โอ้ จานเบรก ถือว่าสภาพไม่ได้เปื้อนเยอะนะครับไม่ได้โดนฝนโอเคครับเพื่อนๆ ก็ สภาพประมาณนี้ครับข้างบนนี้แบบเหมือนไม่ได้เปื้อนอะไรเลยนะครับข้างบนแบบดูดีเหมือนเดิมปกติมากดู ข้างบนนะครับ ไม่เปื้อนไม่อะไรเลย หน้าจอนี่กริบนี่ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวบักงูเขียว ZX25R นะครับหลังจากออกทริปเขาค้อภูทับเบิกระยะทาง 1344 กิโลเมตรนะครับ ก็ส่วนใครอยากรู้ค่าน้ำมันนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปรีวิวให้นะครับผมบันทึกไว้ทุกปั๊มนะครับเติมไปประมาณ9ครั้งนะครับว่าหมดค่าน้ำมันไปเท่าไหร่นะครับจะได้รู้อัตราการกินน้ำมันนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมเคโต้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ